สรุปแล้วบ่ได้ส่งของซ้ำพี่น้องเอ้ยมาฮอดร้านแล้วครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบกับ Aun bannok คือเก่านะครับ Aun bannok ตอนนี้ อยู่มา ผู้สาวนัดกินข้าวพี่น้องก็เลยตอนนี้ก็มาอยู่ มาเตอร์ยูคาของ BM เนาะพี่น้อง อยู่ BM นะครับศูนย์ BM อุบลราชธานีนะครับเพิ่นอยู่ฝั่ง ขายรถมือสองพี่น้อง ฝั่งขายรถมือสองก็มี หลายรุ่นหลายยี่ห้อเนาะนะครับใครสนใจคันใดก็มาเด้อพี่น้อง Honda Toyota Fortuner Yaris พวก Mitsu นะครับ Suzuki พวกนี้นะครับแล้วก็พวกไอ้รถกระบะนะครับพี่น้อง มีทุกรุ่นนะครับพี่น้องว่ารถมีแต่เกรดดีๆเลยพี่น้องอยู่นี่เกรดดีเกรด A ทั้งนั้นนะครับถ้าเกรดบ่ดีเพิ่นก็สิส่งเต็นท์ ให้เต็นท์ตัดเต็นท์ไปเนาะพี่น้องเนาะใครสนใจก็ สนใจสอบถามไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแฟนผมก็เฮ็ดงานอยู่นี่เนาะขายรถมือสองเป็น พวกรถเช่าของบริษัท BM ในเครือ BM นะครับพี่น้อง ของสาขาอุบลเนาะนะครับ ทีนี้ก็สิ มาหาเมียพี่น้อง เมียจะพาไปกินข้าวกินน้ำกับไปส่งของให้ เสี่ยวคำศรีพี่น้อง เพิ่นลืมเสื้อผ้าในรถผมตั้งแต่มื้อมาอุบลเนาะ ตั้งแต่มื้อกลับมาจากกรุงเทพพู้นนะครับกับไอ้เพิ่นสั่งกระเป๋า ไอ้ สะพายข้างนะครับเพิ่นสั่งผ่านไอ้ Lazada เนาะ เพิ่นให้ผมสั่งให้ผ่าน โทรศัพท์ผมนะครับผมก็สิส่งไป ประเทศลาวให้เพิ่นนะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นแนมทางแล้วบ่จักหลายมื้อแล้วพี่น้อง สั่งแต่โดนเติบกับเพิ่งมาช่วงก่อนปีใหม่ประมาณ วันที่29 30นี่พี่น้องเพิ่งมาฮอดเนาะแล้วก็ สั่งไปโอ้ยมันเป็นครึ่งเดือนพี่น้องจั่งฮอด บ่รู้ว่าของมันมาแต่ไสเนาะ ของที่ว่าคำศรีเพิ่นสั่งนะครับบ่รู้ว่า น่าจะออกมาน่าจะเป็นของต่างประเทศพี่น้องบ่รู้ว่ามาจากประเทศใดเนาะเพิ่นก็สิส่งมาประเทศไทยแล้วก็สิส่งไปผมก็สิส่งไปลาวต่อนะครับกับ พอดีเพิ่นลืมเสื้อแขนยาวนำพอดี <laughs> ลืมอยู่รถผมพี่น้อง <laughs> เสื้อแขนยาวเพิ่น ป่ะพี่น้องก็สิไป กินข้าว กันนะครับกับเมียผมนะครับพี่น้อง ไป ครับพี่น้องครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกันแล้วเนาะไปกับผู้สาวคือเก่าพี่น้อง เมียผมนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
วิส่งละสาขาใดนี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนผ่านสาขาใด
วันนี้ไปส่งตะกอนปีใหม่ก็เป็น ยุ่งๆไปถามอีกร้านหนึ่งมันปิดพี่น้องก็เลยบ่ได้ส่งเพิ่งกลับมาจากบ้าน ศรีสะเกษเนาะเพิ่งกลับมาเฮ็ดงานอยู่อุบลมื้อแรกพี่น้อง ก็สิไปแวะกินข้าวกับ เมียพี่น้องผู้สาวเนาะ เพื่อนร่วมห้องนะครับ เพื่อนร่วมห้องนอนนำกันนี่แหละ <laughs> ตอนนี้เพิ่นให้เพิ่นเป็นโซเฟอร์พี่น้องนี่ละของที่ไปฝากคำศรีพี่น้อง นี่ก็เสื้อแขนยาวเพิ่นเนาะ อันนี้ก็
เสื้อนี่เพิ่นลงไหวหรือเปล่า
เสื้อเพิ่นลงไว้ในรถผมพี่น้อง
<chuckles>
แล้วก็ไอ้กระเป๋านะครับเพิ่นไอ้นี่กระเป๋าพี่น้อง กระเป๋าเพิ่นสั่ง มาจากไอ้ลาซาด้าเนาะที่ผมสั่งให้ที่ผมบอกต้นคลิปเนาะนะครับพี่น้อง ก็สิส่งไปลาวเพิ่นละพี่น้อง ก็ติดต่อกันเรื่อยๆนะพี่น้องก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะกันเนาะนะครับเพื่อนกับเพื่อนคำศรีนะครับ คุยกันเรื่อยๆแต่ก็ บ่ได้ออกสื่อมากมายนะครับพี่น้องก็ วันนี้มีโอกาสก็เลย มากินข้าวก็เลย ได้ส่งของ แวะส่งของนำจากข้าวเนาะนะครับพี่น้อง ก็จะไปกินข้าวกินน้ำ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่
ร้าน
ร้านข้าวหรือร้านเคอรี่ก่อนก็บ่แน่ใจเนาะ
บ่มี
<laughs> นะครับ มาครับพี่น้องก็ได้เวลา กินข้าวพี่น้องวันนี้ นี่ได้ไข่เจียวพี่น้อง
กินท่าแล้ว
ไข่เจียวหมูสับนะครับ แม่ได้ยัง
อืม
กะเพราปลาหมึก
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 กินอยู่อย่างเดียวกะเพราปลาหมึกอุ้ยแมงวันแมงวัน
ทอดไข่ใส่มันก็แซ่บพี่น้อง โอ้ย จะไปแจ้งข่าวพี่น้องตอนแรกว่าจะได้ไปส่งของให้ เพื่อนคำศรีพี่น้อง
สิฮอดละ
สิฮอดร้านแล้วร้านตรงข้ามแต่ว่า ก็เลยแวะร้านเขาพอดี ผมโทรหา คำศรีพี่น้องพอดี ตอนแรกว่าจะส่งไปเลยนะครับ ที่นี่
เพิ่นว่าเพิ่นสิมา
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอุบล เพิ่นว่าบ่ต้องไปส่งแล้วเพิ่นว่า สิมาเอาเองอยู่อุบลเพิ่นว่าพี่น้อง
โอ้มารับเองเลยบ่
โอ้ย
หรือเรามาธุระของเราอยู่แล้ว
น่าจะมาธุระนะพี่น้อง
อ๋อเพิ่นจั่งเอาไปให้เนาะ
จังสินัดกันพี่น้องว่า
อยู่ไส
อยู่ไสเนาะ
มามื้อใดล่ะ
เพิ่นว่า 2-3 มื้อเพิ่นว่าหรือมื้อสองมื้อก็ยังบ่แน่บ่นอนเพิ่นว่า
อืม
บ่ต้องส่งดอกเพิ่นว่าเพิ่นบอกผมว่าบ่ต้องส่งเนาะ
แม่นอยู่
ผมก็เลย บ่ได้ไปส่งของซ้ำพี่น้อง เปิดคลิปเรียบดี เพราะว่าเพิ่งโทรถามกันนะพี่น้องแต่ก็โทรเรื่อยๆนะแต่พี่น้องแต่ว่าเรื่องส่งของ เพิ่งโทรล่าสุดเนาะคำศรีน่าจะแผนเปลี่ยนพี่น้องก็เลย
มา
หมู่ว่าเพิ่นจะพาไผมาอุบลเนาะเพิ่นว่าสิพามาเที่ยวอุบลเพิ่นว่าหมู่ว่าเพิ่นสิมากับไผ
พาหมู่เพิ่นน่ะบ่
หมู่ว่าไผสิมานำเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นว่าสิพาหมู่ไป
ไปเที่ยว
มาเที่ยว พาหมู่มาอุบลก็เลย บ่ต้องให้อันบ้านนอกไปส่งของให้คำศรีพี่น้องมันย้านมันสวนทางกันเนาะนะครับ
เดี๋ยวบ่มีคนรับแม่นบ่
แม่นเผื่อบ่มีคนรับเนาะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง
อือฮึ
เขาก็ทอดไข่
อยู่เรือนก็กินทอดไข่ มาร้านก็กินทอดไข่
ทอดไข่ ขาดแต่ผักขาพี่น้อง
อือฮึ
ชะอมชะอมนะครับ
สวัสดีปีใหม่พี่น้องแหน่ล่ะบ่
เออโอ้เออยังอยู่ตัวละ
บ่เคยสวัสดีเลยบ่
ยังอยู่
<chuckles>
บ่ได้ถ่ายคลิปครับ
ไอ้ปีใหม่แล้วเดะ
ปีใหม่
เอาเริ่มใหม่แหมเอาใหม่
จั่งใดก็สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องนะครับ สวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ร่ำรวยเงินทองเบิดทุกคนนะครับพี่น้องครับ ถ้าร่ำรวยแล้วก็แบ่งมาให้ผมนำแหน่เด้อ <laughs> จัก5จัก10เนาะ ร่ำรวยนำกันพี่น้องปีใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนทุกคนนะครับพี่น้อง ไผมาชมคลิปอันบ้านนอกก็ ขอให้
ถูกเลขเนาะ
ถูกเลข3ตัว4ตัวพุ่นล่ะพี่น้อง6ตัวรางวัลที่1พุ่นล่ะครับ
<chuckles>
เป็นกำลังใจให้คนทำมาหากินก็ สู้ต่อไปนะครับก็เหมือนผมนี่แหละ <laughs> คนขายแรงพี่น้อง คนขายแรงงานก็ต้องสู้ต่อไปเนาะนะครับ สักมื้อมันต้องเป็นของเราแม่นบ่พี่น้อง สู้ไปเรื่อยเนาะครับเนาะสู้ไปนำกัน
ซื้อบ่เคยหะ ร้านนี้แซ่บแซ่บ
ใช่บ่
ใส่ไข่มาชิมดู คือบ่ให้เราชิมไข่แหน่
เสียมเดียวเนาะ ป้อนอยู่บ่
บ่ อืม สรุปแล้วบ่ได้ไปส่งค่ะ
เดี๋ยวมานั่งกินข้าวแล้วก็สิออกเมือพี่น้อง กลับไปเฮ็ดงานเนาะ พอดีมื้อเช้าเอา ของใส่ รถเก๋งมาพี่น้อง ขี่มอไซค์ไปเนาะก็เลย มันเอาไปในเมืองลำบากพี่น้องใส่มอไซค์ไปก็เลยว่าสิกลับมาส่งแถวหม้องเฮ็ดงานเมียนะครับ เลยขี่รถกลับมาหาเมียนะครับ สรุปแล้วบ่ได้ส่งซ้ำ
พอดีเพิ่นมาเที่ยวอุบลเนาะ
พอดีแหละเสี่ยวคำศรีมาเที่ยวอุบล โซนนี้คือมานำๆบ่นี่ติดใจสาวอุบลมาจัก สงสัยติดใจสาวอุบลพี่น้องเสี่ยวคำศรี
มาดูบ่
ตอนนี้นั่งอยู่ข้างทางมันก็สิ เสียงดังแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่า เสียงรถผ่านเนาะนะครับ
กินข้าวข้างทาง
แม่น โอ้ยแซ่บ มาครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ กินข้าวก็เริ่มอิ่มกันแล้วพี่น้อง คลิปมันสิลงเกินไปเนาะพี่น้อง
แม่น
สิเบื่ออันบ้านนอกกับเมียสองคนล่ะเบื่อขี้หน้าแล้วเขาจะว่าน่ากินโดนตะดนนะเพิ่นจะว่า
สรุปแล้วบ่ได้ส่งเดี๋ยว คำศรีมาฮอดก็จั่งให้อันบ้านนอกเพิ่นโทรหาเอาของไปส่งดีกว่า
แม่น
เนาะจั่งบ่เสียเวลา
แม่น ดีอยู่โทรถามมาหั่นนี่ก็ได้ส่งไป
<laughs> เผื่อเรามาอุบลแล้วมันสวนกับส่งของ
แม่มันสิย้านมันสวนกันนะ
เพราะมันโทรหาแม่นบ่
ผม โทรหาเมื่อกี้นะครับ โทรหาเมื่อกี้นี่ก็เลยมาถ่ายคลิปเลยนะครับ เลยมาแจ้งข่าวพี่น้องเลยนะครับ ก็เลย บ่ได้ส่งนะครับสรุปแล้ว <laughs> ตั้งใจดิบดีนะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ จะพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ